ท่าไม้ วันนี้ครับวัดท่าไม้ ไปไหนกัน
มาวัดท่าไม้
โอเคนำเลย วันนี้พาเข้าประตูข้างวัดครับ วัดท่าไม้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก
เอ็น
จังหวัดสมุทรสาครไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ดูบรรยากดูบรรยากาศรวมๆเลยนะครับบรรยากาศด้านประตูข้างก่อนเลย ก่อนอื่น นี่โบสถ์นะครับโบสถ์ ที่นี่สมุทรสาครวัดท่าไม้ วันนี้พามาชมอย่างเดียวนะครับพิกัดก็หาเองใน จี พี เอส วันนี้เป็นหลังวันตรุษจีนหนึ่งวันก็พามาเที่ยวกัน เพิ่งเดินทางมาถึงครับก็ไปท่าน้ำกันก่อนดีกว่าครับวันนี้ไปท่าน้ำ เดี๋ยวพาไปชมท่าน้ำดีกว่า
กล้องหน้าเหรอกดตัวนี้ไง
ใช่หัวเต็มจอเลยนะครับหัวเต็มจอเลยนะครับยาย ไป ไป
สวยมาก
ใช้แม่น้ำกัน Amazing อลังการมากครับวัดท่าไม้เนี่ย ตะการตาไปหมดทุกๆอย่างทุกๆสิ่ง ใส่บาตรพระประจำวัน มีระบบหมุนด้วยนะครับไม่ต้องเดิน ท้าวเวสสุวรรณวัดท่าไม้ สวยมากครับมุมด้านหน้าสวยมาก ริมแม่น้ำ สวยงามมากเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ บริเวณลานหน้าวัด ใกล้ๆแม่น้ำ มีองค์พญานาค สร้างขึ้นมา เยอะ สวยงามไม่เคยเห็น พ่อปู่พญานาคหลายองค์ เยอะแยะไปหมด
ปู่ศรีสุโธนะ
หลวงพ่อปู่ศรี หลวงพ่อปู่ศรีสุโธก็มีที่นี่ บริเวณบริเวณข้างแม่น้ำนะครับ ลานหน้าวัด มาถึงศาลาริมน้ำ บรรยากาศดีมาก ตลาดพาเพลินนะครับปกติคงเป็นร้านอาหารแต่ช่วงนี้โควิด ร้านค้าก็ลดลง แต่ก็ยังมีจุดให้นั่งพักผ่อนได้ดี ริมแม่น้ำท่าจีน ให้อาหารปลาได้ครับตรงนี้ สวยมากวิวดีอากาศเย็นสบาย บริเวณริมแม่น้ำ บรรยากาศดีมากครับมานั่งพักผ่อนได้ บริเวณท่าน้ำครับท่าน้ำ สวยงามมาก วิวแม่น้ำท่าจีน จุดชมวิวของวัดท่าไม้ โบสถ์วัดท่าไม้นะครับสวยงามยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับ โบสถ์พระนิพพานไป ทางขึ้น สวยงามอลังการนะครับ สวยงามมากสวยงามที่สุด ต้องมาสักครั้งนะครับวัดท่าไม้ ต้องมานะครับต้องมา วันหยุดก็ได้ แล้วก็มีพระพุทธรูป มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะเยอะแยะมากมายรวมทั้งพระราหูท้าวเวสสุวรรณ มาวัดเดียวคุ้มคุ้มเลยนะครับวัดท่าไม้ สุดบรรยายครับสุดบรรยายยังไงต้องมานะครับห่างจากกรุงเทพนิดเดียว อยู่ที่สมุทรสาครกระทุ่มแบน คลิปนี้ก็ ที่สุดแล้วนะครับวัดท่าไม้ณพระอุโบสถ วัดท่าไม้ พระพุทธรูป หลายปางสวยงาม ตรงจุดนั่งสมาธิ
วันนี้มาวัดท่าไม้ วัดท่าไม้ วัดที่น่ามามากๆร่มรื่นลมเย็นสบายต้องมา สักครั้งต้องมา โอเค วันนี้สวัสดีค่ะ
กลับแล้วนะครับ บ๊ายบาย วัดท่าไม้สำหรับวันนี้